ตัวเราเนี่ยก็โดนกดดันมาค่อนข้างเยอะ แล้วหนูก็เชื่อว่าหนูไม่ใช่คนเดียวที่โดน ก็เป็นดาราหลาย
อะฮะ
ๆ ท่านนักแสดงศิลปินหลาย ๆ ท่านที่โดนเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ช่างแบบ หนักใจเหมือนกัน เพราะเราต้องมานั่งคิด
อืมอืม
ว่าเราจะทำยังไงดี ให้เราไม่ได้ออกเป็นแบบว่าให้เรา neutral เท่าที่เป็นได้ เพราะว่าการที่เรามีกระบอกเสียงเนี่ย
อืม
หลาย ๆ คนว่า oh why don't you come and use your voice ทำไมคุณไม่ออกมาใช้เสียง แต่การที่เราจะใช้เสียงอะเรามี responsibility
อะฮะ
เราก็ต้องมารับผิดชอบเสียงที่เราพูดไปด้วย
อืมๆ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เราไม่ได้เข้าใจ100%เป็นเรื่องที่เรา strategy ของหนูคืออาจจะรอดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะมันอีกมี
อะฮะ
เพราะว่าถึงแม้เราจะมี main idea มันก็จะมีแตกแขนงนู่นนี่นั่นมามันอาจจะมี
อืมๆ
perspective อื่นที่เข้ามา เราก็เลยมีความแบบว่ารอก่อนว่ามันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของชา โดยคนที่มีเสียงเนี่ยพอเราจะพูดอะไร เราต้องเข้าใจลึกซึ้ง เราต้องแน่ใจ
อืมๆ อืม
เพราะว่าการ the real change อะมันไม่ได้แค่ผ่านแบบโซเชียลมีเดียไปกดดันหรือไปยัดเยียดว่าเธอต้องคิดแบบฉันนะ เธอต้อง act up เหมือนฉันนะ
อืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะด่าเธอ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวฉันต้องไปกดดันเธอ แล้วคนที่เขาออกมาเพราะโดนกดดันหนูว่ามันอาจจะไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด เราออกมาเพราะว่าเราเชื่ออย่างนั้นจริง ๆ เราออกมาทำ action นั่นคือ the real change พี่ๆนักข่าวทุกคนคงจะเข้าใจหนูอยู่ในจุดที่มันแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
it's not easy to be here
เอ่อ
ค่ะแล้ว
อธิบายแบบว่าการศึกษาจากต่างประเทศอะไรอย่างนี้ด้วยเออ
ใช่ค่ะว่าคอมเมนต์ที่หนูได้มาก็คือ มันมีการเปรียบเทียบเยอะ แล้วก็มีถามว่าอุ้ยติชาโตที่สวีเดนเนี่ยทำไมแบบเขาไม่สอน democracy หรอ
อา
แล้วหนูก็บอกว่าเออเนี่ยที่หนูเรียนมาตอนอยู่ที่ต่างประเทศที่สวีเดนเนี่ยเขาสอน democracy ว่ามันคืออะไร แต่เขาอ่ะคุณครูจะไม่ออกความเห็นว่าฉันคิดแบบนี้นะ เพราะความคิดของคุณครูอะในฐานะ authority มันสามารถ sway ความคิดของคนอื่นได้ ถ้าเกิดฉันคิดแบบนี้ แล้วไปบอกคนอื่นอย่างเงี้ยมันเขาไม่ทำนะคะเขาก็เลยเหมือนกับว่าฉันแค่สอนเธอว่านี่คืออะไรนะ
อืม
ถ้าเกิดเธอจะไปคิดหรือไปมีความเห็นนะมันเป็นเรื่องของเธอ
อืม
ซึ่งหนูก็คิดว่าตัวหนูเองอะ การที่เรามี follower หรือมีคนติดตามเราอะไม่ว่าเราจะออกความคิดเห็นอะไร มันสามารถ influence ให้คนอื่นคิดเหมือนกับเราได้ ซึ่งหนูคิดว่าทุกคนควรจะมีเสรีในการออกความคิดเห็นในความคิดของตัวเอง
อืม
ในการแสดงออกของตัวเอง
อืม
แล้วหนูคิดว่าในความเห็นที่เป็นเรื่องแบบเรื่องที่ละเอียดอ่อนแบบเนี้ย
อืม
you can come out and say
อืม
with your own free will ตอนที่คุณแบบต้องการจริงๆ คุณคิดมาอย่างนั้นจริงๆ when you can under your circumstances ในแบบว่าจุดที่ตัวเองอยู่ว่าทำได้ไหม เพราะว่าหลายคนต้องคิดหน้าคิดหลังเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วหลายๆอย่างเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะ play out ยังไง แล้วตอนเนี้ยเราคิดว่าเออมันอยู่ใน system แต่ system ของเรามันก็มี people in it and it's people who doesn't agree in the same ถ้าเกิดคนในประเทศคิดเหมือนกัน100%ทุกอย่างตรงกัน เราไม่มีปัญหาแน่นอน มันจะ move กันไปทางเดียวกัน
อืม
แต่ตอนนี้ด้วยมันมีหลายความคิดหลายความแตกต่าง มันก็เลยจะมีความแบบ อย่างนี้นิดนึงอะค่ะ
อืม